พวกเราก็กำลังเดินข้ามสะพานมานะ นี่น้องใหม่ ถ่ายแวะถ่ายรูปอยู่นะ วันนี้ก็โชคดีของพวกเราหน่อยนะหน้าก็จะแบบ ดำนิดนึงเพราะว่าแดดร่มลมตก นี่ดูดิ สวยนะ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ตรงแหล่งน้ำนะข้างหลังนี้ก็เป็นแหล่งน้ำที่แบบใหญ่มากๆนะอีกที่หนึ่งแล้วก็ข้างหลังนี่เมื่อกี้เราได้เดินไปสำรวจมาแล้ว แต่ว่าไปไม่ถึงนะเขาบอกว่าไปถึงแค่สุดศาลานะถ้าเดินไปตามทางเราก็ต้องย้อนออกมาเพราะว่า จุดที่เราจะไปอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาบอกว่ามันต้องนั่งรถ
เข้าค่ายบัวจัดและสนามกอล์ฟ เป็นที่อยู่อาศัยของหิ่งห้อยค่ะ
แม่เขาก็พาเรามายังจุด
ใช่ อันนี้เป็นถ้ำฤาษีใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ำฤาษีเขางูนะ นี่ตอนนี้เราก็มากันถึงที่ภูผาแรดนะ มุมลับเขางูอีกสถานที่หนึ่งนะเป็นมุมลับๆ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา Smile Family YouTube นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่
อยู่ที่ไหน
อุทยานหินเขางูราชบุรีนะคะวันนี้ออกกองกันหน่อยนะ
ครับผม ใช่
วันนี้น้องไม้มาที่นี่ครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้ง
ครั้งที่หนึ่งนะ
แรก
ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เดี๋ยววันนี้เข้าไปตุยด้วยกันพร้อมๆน้องไม้เลยนะ
เตรียมแรงมาแล้วเตรียมแรงมาแล้ว
วันนี้อากาศเป็นใจมากเลยอะดูดิ <laughs> แต่เต็มที่เลย แต่น้องไม้ก็ไม่หวั่นนะ วันนี้พกอุปกรณ์มาทั้งหมวกทั้งร่มนะคะ
ใช่จะไหวหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
วันนี้พร้อมยัง
พร้อมยัง
พร้อมยังเต้นโชว์หนึ่ง step โชว์ความแข็งแรงเต้นโชว์หนึ่ง step ได้ไหม โอ้โห
พร้อมแล้วก็ไปกันยัง ไปกันเลย ตอนนี้นะเราก็เข้ามายังอุทยานหินเขางูแล้วนะเดี๋ยวเราก็ ไปทำธุระส่วนตัวก่อนที่จะเข้าไปผจญภัยในอุทยานหินเขางูนะวันนี้เราก็ มากัน3-4 คน
สี่คนค่ะ
นี่ อ่ะ
ตอนนี้
พาน้องไม้มาตะลุยหน่อย ไปดูอุทยานหินเขางูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะแม่เนาะ
ไปกันเลย
เขาบอกว่าถ้ามานะต้องมาแดด
มาแบบเรียวๆมาแบบเรียว
ใช่ มาแดดร่มๆหน่อยนี่ก็วันนี้ก็ร่มนิดนึง
แต่แม้ว่าอากาศเริ่มเป็นใจแล้วนะตอนแรกขับมาเจอทั้งแดดทั้งฝนสลับกันยังมาลุ้นเลยว่าหน้างานที่นี่จะเป็นยังไงนะคะอย่างนี้กำลังสบายเนาะ
ใช่ ใช่เห็น ใช่เป็นหนึ่งอันซีนของประเทศไทยนะที่นี่
ที่เราไม่อยากเข้านะคือผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้ว
ใช่แค่เข้ามาก็สวยแล้วอะโอ้หน้าผาสวยมากในอุทยานแล้วนะดู โอ้สวยมาก นี่มาครั้งแรกนะเนี่ย ภูเขาหินนะ คล้ายๆแบบ เมืองประเทศจีนเลยประมาณนี้อ้าวน้องไม้เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วลูก อ่ะ เฮ้ยน้องไม้สงสัยเราต้องเดินไปตามทางตรงนี้นะเห็นไหม อ่ะ เราเดินไปกันดีกว่า โอ้ว้าวสวยมาก
ดีอ่ะ
<laughs> เดินไม่รอแล้ว
ขนาดตอนนี้เรามาช่วงใกล้เที่ยงนะทุกคนดู
ใช่
เป็นใจให้เราไม่หน่อย
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานหินเขางูนะที่ว่าเราจะต้องเดินไปทางด้านนู้น เขาบอกว่ามันจะมีจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะ ที่ว่าเป็นจุดที่สวยงามมากพวกเราก็กำลังเดินข้ามสะพานมานะ เอ๋น้องใหม่ ถ่ายแวะถ่ายรูปอยู่นะนี่เรา ก็เดินมาเรื่อยๆก่อนดูสิว่า สถานที่เราจะไปข้างหน้านู้นว่ามีอะไรมั่ง นี่วันนี้ก็โชคดีของพวกเราหน่อยนะหน้าก็จะแบบ ดำนิดนึงเพราะว่าแดดร่มลมตก นี่ดูดิ สวยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าเขา ภูเขาที่เป็นเขาหินเหมือนแบบว่าสีขาวนะไม่เหมือนกับทั่วไปนะ เจอพี่ร้องเพลงอยู่ข้างสะพานด้วย โอ้โหเพราะนะ <laughs> ไป หินไม่หล่นหรอกลูกเพราะว่าเราอยู่ตรงกลางแม่น้ำแล้วตอนเนี้ยทำไมดูหันไปตรงนี้ดิ สวยมาก เดี๋ยวขอเช็คอินภาพตรงนี้แป๊บนึง
ตอนนี้เราก็เดินลงมาจากแลนด์มาร์คแล้วนะคะทุกคน ตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่ดูดิน้องไม้สามารถเห็น เขาเรียกว่าอะไรอะพ่อตรงเนี้ย
เป็นแอ่ง
แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำ
หน้าหินเขางู
ใช่ใช่ว่าเหมือนกับว่าเขาขุดลงไปปะหรือว่ายังไง ตรงเนี้ย
ที่เนี่ยเหรอ ค่ะที่เนี่ยเขาเป็น แหล่งหิน ที่มีคุณภาพ เป็นแหล่งระเบิดตั้งแต่ อะไรนะรัตนโกสินทร์แต่ว่าที่เนี่ยเขาเป็นเหมือนอุทยานนะพ่อที่เราต้องอนุรักษ์ไว้เขาก็เลยยกเลิกในส่วนที่เป็นแหล่งระเบิดไป
อืม อ๋อ
เป็นอุทยานให้ลูกหลานนะได้มาชมได้มาเก็บบรรยากาศเนาะ
แบบว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปในตัวเลย
ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ให้แบบเด็กๆรุ่นหลานๆได้มาดูนะน้องไม้เพราะหินนะสวยมากๆเลยอ่ะ
ดีเนาะ ดูดิก็มีเรือปั่นด้วยนะแม่เนาะ
น้องไม้ดูเลย
มาดูป่า
เห็นไหมมีปลาไหมก็มีเรือปั่นให้ด้วยอันเนี้ยแค่เด็กเด็กน่าจะ10
ใช่
บาทผู้ใหญ่20เองนะปั่นได้ 20 นาทีเลย
อ๋อ ค่าเข้าอะนะ
เนี่ยเรือปั่นอะ
อ๋อเรือ20 บาท
ใช่ใช่20 บาทผู้ใหญ่เด็ก10 บาท20
แต่ว่า ต่อคิว
นาที
โอเค
ปั่นกันให้เมื่อยไปเลย
ให้อาหารปลาน่าจะอยู่ตรงนู้นป่ะลูกป่ะเราต้องเดิน
มีให้อาหารปลาด้วยเหรอ
ป่ะเดินกันต่อดีกว่า
แล้วก็ที่เนี่ย เขาว่าปูเป็นทางปูนยาวเลยนะเดินชมบรรยากาศรอบๆดูดีทางสะดวกสบายมากเลย
อ๋อ ทางแบบสบายเลยนะนู่นน้อง
ดู สบายไม่สบายดูจากน้องไม้ได้นะคะ
เดินแบบชิวๆเลย อ่า
อยากนอนเลยป่ะน้องไม้ อยากนอนกลิ้งไปเลยอะ
ดี
น้องไม้หินเขาสวยมากเลยอะ
สวยจริง
เนาะ น้องไม้กลับไปเล่าให้เพื่อนๆที่โรงเรียนฟังด้วยนะคะให้เพื่อนๆมาเที่ยว
คงจะเล่าไม่หมดหรอก
เพราะว่าเรื่องมันเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
รถมันเยอะใช่ไหม
ใช่
อืม
น้องไม้อยากจะ present อะไรอีก present ว่าที่นี่มีปลาเยอะขนาดไหนใช่ไหม ไปลุยกัน
ถ้าน้องไม้มองลงไปในน้ำน้ำเป็นสีเขียวแต่ว่าถ้าลองไป
เป็นสระมรกตไงคะ
พายเรือมันจะเห็นน้ำเป็นสีขาว
อ๋อต้องลงไปพายใช่ไหม แม่ว่าที่นี่เหมือนสระมรกตอะน้องไม้ ไปพ่อไปแล้ว บรรยากาศดีอะ มีเรือเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เรือเยอะเนาะ เอาไว้บริการนักท่องเที่ยว
พ่ออยากเที่ยว
อ๋อตรงนู้นมันจะมีหน้าผาภูผาแรดใช่โอเคครับ
พ่อไปนั่งรถ
ขอบคุณครับ <laughs> นี่ดีนะที่คนพื้นที่ให้ข้อมูลเรานะไม่งั้นเราก็คงจะหลงไปแน่
เดินไปแค่ศาลาแล้วก็เดินกลับกันนะ
อ๋อครับครับ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ตรงแหล่งน้ำนะข้างหลังนี้ก็เป็นแหล่งน้ำที่แบบใหญ่มากๆนะอีกที่หนึ่งแล้วก็ข้างหลังนี่เมื่อกี้เราได้เดินไปสำรวจมาแล้ว แต่ว่าไปไม่ถึงนะเขาบอกว่าไปถึงแค่สุดศาลานะถ้าเดินไปตามทางเราก็ต้องย้อนออกมาเพราะว่า จุดที่เราจะไปอ่ะมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาบอกว่ามันต้องนั่งรถไป เดี๋ยวเราก็กำลังจะออกไปนั่งรถเขาบอกว่ามันเป็น หินผาแรดเป็นอีกหนึ่งจุดนะ ที่สวยงามไม่แพ้กับตรงนี้เลยเดี๋ยวเราก็จะไปตรงนั้นเขาบอกว่ามันเป็นไฮไลท์ unseen อีกที่หนึ่งแต่ตรงนี้ก็ บอกได้เลยว่าอลังการมาก นี่ สวยจริงๆมันไม่ดูต้องมาดูด้วยตาตนเองนะเป็นอีกหนึ่ง จุด checkpoint ของ ที่ราชบุรีเหมือนกันเพราะเจออะไรรู้ปะ ฮะ ดูดิ
น่าจะอยู่ตรงนั้นแน่
กายกรรม
โอ้ยเนี่ยกายกรรมมันไป
เจอกายกรรมลิงอ่ะน้องไมค์ กำลังข้ามภูเขาไปอีกลูกนึง
น้องไม้เอาใจช่วย
เนี่ยเมื่อกี้เขาอยู่ตรงเนี้ยแม่เขาจะข้ามไปตามสายไฟอ่ะไปอีกลูกนึงอ่ะ
ไปอีกไกลมากเลยนะ เก่งเนาะ
ดูดิ
มัน
เอาใจช่วย
เขาเดินชิลมากอะแม่
เขาเดินได้ไงอะการทรงตัวดีมาก
ไม่อยากเห็นตอนที่มันตกน้ำ
ฮะ ทำไมก็เดินชิลมากเลยอะ
ใครจะลงมาช่วยดิ
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
เห็นไหม
น้องไม้เห็นยัง
เห็นไหม
อ๋อนั่นไง
อ๋อสีเนียนไปกับภูเขาแล้วไง
เนียนไปแล้วเนียนไปแล้ว เขาเนียนไปกับภูเขาแล้วนี่อ้าวใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียว
เฮ้ยถึงแล้ว
อ้าวเขานั่งพัก
เราไม่ไปหรอ
อ้าวน้องไม้เขานั่งพักอะ ถ้าทางเขาจะเหนื่อยอะน้องไม้
เดิน
อ่ะไปต่อแล้วไปต่อแล้ว น้องๆน่าจะเห็นนะ
ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
เขาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
มากเลยนะ
ใช่มีการนั่งพักด้วยแม่
นั่งพักแล้ว แล้วนี่ไงเดินต่อ
มีการนั่งพักด้วยน้องไม้
ถึงแล้ว
น้องไม้เห็นยังถึงยังถึงยัง
ถึงยัง
ยัง
ยังใช่ไหม
นี่เนี่ยนะ
น้องไม้เต้นเชียร์แล้ว
หันหลังหน่อยหลังหน่อย มาซื้อบัตรกันก่อนนะตอนนี้เรามาซื้อบัตรก่อนที่จะนั่งรถรอบนี้นะเพราะว่าเริ่มอีกทีคือบ่ายโมง นี่ตอนนี้เรามาซื้อบัตรเตรียมไว้ก่อน ป่ะเดี๋ยวเราไปซื้อไอติมกินด้วยโอเค ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ตอนนี้เราซื้อตั๋วรอขึ้นรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะน้องไม้รอขึ้นรถกี่โมงคะ บ่ายโมงนะคะตอนนี้น้องไม้ขอมาตุนความเย็นก่อน นี่มีร้านไอติมโบราณน่ารักอ่ะน้องไม้เอารสอะไรคะนมเย็น
ครับ
ไฮไลท์ในช่วงหน้าฝนก็คือ
20 บาทต้องละ20 บาท
อ่ามีทุเรียนด้วยมีลอดช่องด้วย
สามารถ
ทำไมเอาไหน
ว่าเอาอะไร
ได้แล้วนะคะณเวลานี้ท่านละ20บาทนะคะท่านละ20
เราช่อง ว่าเราช่อง
บาท
โอเคน้ำเหมียวอ่ะน้ำเหมียวเอาไหม
ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ต้องการนั่งรถรางนำเที่ยวตอนนี้รถรางพร้อมให้บริการแล้วนะคะ
มา
สามารถมาซื้อตั๋วได้เลยนะคะณเวลานี้ท่านละ20 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะออกรถแล้วนะคะ ตอนนี้เราพร้อมให้บริการในช่วงบ่ายแล้วนะคะ ซื้อตั๋วได้เลยค่ะท่านละ20เท่านั้นค่ะ
นี่ตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะแม่นะ
ใช่
ได้เวลาไปแล้ว
ตื่นเต้น
เด็ด ทำไม
<laughs> กินไอติม
ไอติมยังไม่หมดแทงเลยต้องขึ้นรถแล้ว
ขึ้นเยอะเนาะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติมาศรีเจริญ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาจากโรงเรียนเทศบาลเขางูค่ะ วันนี้มาทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์นำทุกท่านเที่ยวชมอุทยานหินเขางู ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร เข้าค่ายบัวสัตว์และสนามกอล์ฟค่ะบันไดทางขึ้นประมาณ 494 ขั้นค่ะ ข้างๆกันนี้คือถ้ำสายเหนือ มีภาพสลักในผนังทิศใต้ที่สำคัญได้แก่
แม่เขาก็พาเรามายัง่จุด
ใช อันนี้เป็นถ้ำฤาษีใช่ไหมคะ
ใช่ถ้ำฤาษีเขางูนะนี่เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปด้านบนนู้น
เวลา10 นาทีนะคะให้เราไป
10 นาทีป่ะ
บูชาข้างบน
กลับไหว้ป่ะ let's go ทำไมพร้อมยัง ป่ะ ฟาร์มเดิมของถ้ำแห่งนี้นะนี่ก็คือถ้ำฤาษีเขางูนะเมืองราชบุรี ก็จะเป็นพระพุทธ รูปปางเทศแกะสลักจากหิน ในถ้ำฤาษีงูเขางูนะ นี่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันดีกว่า ประมาณนี้ประวัติความเป็นมาของถ้ำแห่งนี้นะ แล้วก็เข้ามายัง ในถ้ำแล้วนะนี่เขาก็จะเป็นถ้ำฤาษีเขางูที่ไปดูประวัติความเป็นมานะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีรูปภาพที่ น่าจะเป็น สมเด็จร.9นะนี่ แม่ อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จร.9นะที่เคยเข้ามาไหว้ พระองค์ที่อยู่แห่งนี้
เราได้มาตามรอยแล้วนะคะ
นี่เห็นไหม เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราก็เป็นไงแม่
ถึงสถานีเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนที่ว่าเราอยากซื้อตั๋วต่อเลยนะคะ
ใช่สนุกไหมน้องไม้
บรรยากาศดีมาก
สนุกตอนนี้ฝนลงเล็กน้อยนะไป
ไปกินน้ำส้มก่อนได้ไหม
โอเคไปเราไปหาน้ำกินกันก่อนนะ โอเคไป ไปกินน้ำส้มไป ตอนนี้เราก็มา ถึงกันที่ ภูผาแรดนะ มุมลับเขางูอีกสถานที่หนึ่งนะเป็นมุมลับๆนี่ตอนนี้น้องไม้กับแม่ของเขาไม่ได้ลงมานะพ่อมาสำรวจคนเดียวเพราะว่าเมื่อกี้ฝนลง นี่ตอนนี้เราเข้ามา บรรยากาศก็ ตรงข้างๆนี่ก็ติด ภูผามากกว่าตรงเมื่อกี้นะ นี่ภูเขาเป็นแบบใหญ่มากเดี๋ยวพ่อให้ดู พอเดินมาตรงนี้แบบ อลังการงานสร้างมากตรงนี้ โอ้โห เป็นแบบ เหมือน พูดไม่ถูกอะเหมือนแกรนด์แคนยอนหรือว่าอะไรสักอย่างนะ อยู่ข้างๆเราเลยอะ สวยมาก จริงๆมีฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะเมื่อกี้ก็ ยังแบบขมุกขมัวอยู่ ตรงด้านล่างนี่ก็เป็นแอ่งน้ำนะ เหมือนที่เขาขุด ไปทำอะไรสักอย่าง ว้าวสวยอะ ตรงนี้นะเขาก็จะมีรถแบบ ขายเครื่องดื่มด้วยนะหลังจากที่เราก็มาถ่ายรูปแล้วก็อุดหนุนเขาหน่อยนะหนึ่งแก้ว นี่ สวยจริงๆไปเดี๋ยวเรา พาน้องไม้ไปกินข้าวกันดีกว่า Let's go
เป็นไงกันบ้างวันนี้
สนุก
สนุกมากๆเลย ตอนนี้ก็กินข้าวกันเรียบร้อยนะอิ่มเลย
ใช่
วันนี้น้องไม้ฝากอะไรคะลูก
อิ่ม ฝากกดติดตามช่องสมาสมาธิ YouTube ด้วยนะ
ฝากกดติดตามด้วยนะจะได้รู้ว่าเราจะไป
ใช่ครับ
กดกระดิ่ง
ทำอะไรที่ไหนต่อ
ใช่
กิ้ง
โอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปที่สนุกสนุกกันต่อ
กดกระดิ่งด้วยนะ
วันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ